ขณะนี้ ชุดการแสดงจากโรงเรียนนารีนุกูลกำลังเคลื่อนเข้าสู่จุดการแสดงครับให้ประจำที่ที่จุดการแสดงก่อนนะครับน้องๆนักเรียนจากนารีนุกูลจะได้แสดงนะครับท่าไร่รำที่สวยงามนะครับซึ่งเตรียมความพร้อมมาแรมปีให้กับ นักท่องเที่ยวได้ชมกันแบบจุใจครับผมถึงบอกว่าให้เตรียมนะครับ วิดีโอโทรศัพท์มือถือเตรียมบันทึกภาพชุดการแสดงได้เลยขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับนารีนุกูล
ฟ้อนถวายเทิดไทย เจ็ดสิบสอง พรรษาสืบศรัทธาตำนานเมืองอุบล โดยนายสุรชัยโสภาพรหมผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูล
ผู้ถือป้ายสถานศึกษานางสาวสิริพันนิพาสายธนูนายสรวิทย์จันศรี ผู้ถือป้ายการแสดงนางสาว
ทานเอ๋ยฟังสิเว้าเรื่องเก่าที่มีมา
วุรพรแก้วบุญเรือง
ตั้งแต่ข้าวโบราณก่อนสิเป็นเมืองบาน
นายพวกวิทย์พรหมสาร นางสาวณัฐกิตกาทักทายและนายวีรพลชัยเลิศ
ข้าวคำผงผู้ผ้าสางเมืองอุบลตั้งแต่ก่อน ท่านให้เล่าอยู่อย่างน้องบัวพุ่นและลุมผู้อยู่บ่ได้ย้อนศึกใหญ่มีมาจังได้ผ้าครอบครัวไพร่พ้นซุ่มเสืออพยพข้ามผู้ผาป่าใหญ่จนมาถึงบ้านห่วยแจละแม่ใดเป็นผักเศร้าพากันล่องลักสางแปลงเมืองบอนอยู่หิมแม่มูนแต่นั่นเป็นสุขใดเป็นต่อมาต่อมาทันจังใดขึ้นต่อกษัตริย์ไทยสร้างคุณงามความดีจนว่ามีความชอบโปรดสถาปนาให้ยศใหญ่ข้องเมืองเป็นพระปทุมวรราชสุริยวงศ์นำข้องเป็นเจ้าบ้านแจละแม่ตั้งแต่เขายกฐานะขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาไลแต่ดนจนวันนี้ คนอุบลเฮาเอ๋ยเกิดเป็นเมืองอุบลใดอย่าลืมไล่ไก่ทิ้นแผ่นดินเกิดเฮาแต่เข้ามาโซ่ขึ้นให้หุงเฮืองทานเอ๋ยทานเอ๋ย
เสียงตบมือดังๆอย่าให้หายมาเร็วๆเลยครับนารีนุกูล
น้อมรำลึกพระคุณอุ่นดวงใจ ลูกหลานน้อมกราบไหว้ สำนึกในพระคุณยิ่งล้น ที่กำเนิดเกิดเป็นลูกของชาวอุบล ด้วยความกล้าหาญของบรรพชน จึงมีเมืองอุบลวันนี้ กราบปู่อัญญาเท่าท่านเท้าคำพงพระปทุมวรราชสุริ วงศ์ ผู้ก่อสร้างบ้านแปลงเมือง อุบลราชธานีศรีวนาลัยเจริญรุ่งเรืองแต่เก่าการจนนานนับเนืองนามประเทืองอุบลเมือง งาม งามวัดวา อารามธรรมชาติงดงามงามวัฒนธรรมล้ำค่า คนอุบลใจงามงามน้ำใจสดใสชื่นตาสืบเชื้อสายผูกพันกันมาสืบภูมิปัญญาปู่ย่า ตายาย เหล่า ลูกหลานนารีนุกูล น้อมรำลึกเทิดทูนสำนึกคุณมิเคยเสื่อมคลายจงปกปักรักษา คุ้มครองลูกหลานหญิงชายสุขร่มเย็นอยู่ดีตลอดไป อุบลยิ่งใหญ่ชั่วดินและฟ้า เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลบรรจบครบเจ็ดสิบสองพรรษาปวงข้าพระพุทธเจ้าพระสกนิกรชาวอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่า ขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มาคีปวงขยอนละเม่นมือนอมประนมก้อนทาไว้บังคมใต้ฟ้าละอองธุลีพระบาทวโรกาสเฉลิมพระชน ขอ หลวงไทยเฮานา
โอ้ยงามเด้พี่น้องขอเสียงตบมือสวดสวดเป็นกำลังใจให้อีกนะครับนารีนุกูลครับ
โอ้หนอสุภเลิศละละแม่นเบิกฟ้า เจ็ดสิบสองพรรษา มีมหาแห่งมงคลการ ทุกสถานของไทยทั่วแดนแต่ซองยืนถวายพระพรชัยมงคล โอ้หนอ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง เจริญพระชนมันยืนยังยืนยาวนาน พระผู้บาคาไทยผ่องแผ้วเกษมยิ่งงามอนันต์ มิ่งขวัญปวงชนไทย โอ้หนอพระบารมีองค์เหนือหัวเจ้า แผ่ขจรโบกไปไทยทั้งแผ่นดิน ทั่วธานินตามทวีปตีนองจอมไทยด้วยความดี พระบารมีคุ้มภัย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เมืองแห่งดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีป่าแสบหลายหาดทรายแกงหินถิ่นไทยนักปราชญ์ห้วยราชไฟถ้ำงามลำเทียนภาษาหาแต้มกรประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล
ชื่นชมผู้ขับร้องนะครับนางสาวสิริวัลจันทร์สว่างครับพี่น้องครับ โอ้ยคุ้มค่าคุ้มค่าครับหนึ่งปีที่รอคอยเวียนมาบรรจบในงานแห่เทียนพรรษากับนารีนุกูล
เวินละเวิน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 ละเวิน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 ไปบ้านไปเซินบ้านน้องเมืองอุบล
ท่านรองทรงหลักว่าท่านี้ก็ลำได้ว่าจะ ขอบคุณนะคะโดยเฉพาะกำลังใจนะคะจากท่านเพ็ญพักสีทองนะคะมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังนั่งเป็นกำลังใจพร้อมทั้งทีมงานของท่านด้วยค่ะ
Ladies and gentlemen, now you're enjoying the dance from Nari Nukun School, celebrating seventy-second birthday of His Majesty the King, King Maha Vajiralongkorn, on the twentieth of July. And these enchanting shows honor the King's milestone while weaving the rich history of Ubon Ratchathani into the dance. Font Thawai features graceful Isan dance moves accompanied by lively Lamdam Wai melodies with praise and celebrate local culture. For more information, the performance highlight the deep-rooted faith and tradition of Ubon, blending tradition elegance with modern flair. So don't miss the unique cultural experience reflecting the beauty and the spirit of Ubon Ratchathani.
และที่สำคัญนะคะกำลังใจนะคะซึ่งท่านให้เกียรติมาเป็นอาคันตุกะที่อุบลราชธานีนะคะท่านกงสุลภูฏานนะคะจากสถานเอกอัครราชทูตภูฏานประจำประเทศไทยนะคะมิสเตอร์ คาวเดนโดจินะคะซึ่งท่านเป็นกงสุลจากภูฏานนะคะก็ยินดีนะคะที่ท่านมาประเทศไทยมาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
Yeah. Yes.
และท่านอุปทูตจากสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยนะคะมิสเตอร์ฮอโลมิทริปตินะคะท่านก็ให้เกียรติชมและก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆขบวนนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะขอบคุณมิสเตอร์นิชิโอกะทาซึชินะคะท่านจากสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยค่ะท่านเป็นรองหัวหน้าสำนักงานอัครราชทูตนะคะ
Once again, we extend our warm welcome and our appreciation to our, our honor guests from uh, Lao P D R, uh, Provincial Governor, Deputy Governors, and also from uh, uh, different embassy, including Consulate General People of the Republic of China, and Provincial Governor from Preah Vihear, Mister Grim Ritti, and also from uh, Indian ambassador based in Thailand, uh, head of Chancery, Mister Garden Dorji from uh, Bhutan, and many more. So, uh, welcome to Ubon Ratchathani. Uh, hopefully, uh, you enjoy and not hungry yet. <laughs>
โบราณก่อนสิเป็นเมือง
uh, not hungry yet. Uh, don't miss trying uh, uh, Thai food, Thai Isan food. Ubon Ratchathani serve you varieties of menu, I believe. And uh, hopefully you sleep well last night and enjoyed this morning session, this morning activities.
จนมาถึงป่าหน่วยแจละแม่ใดเป็นพักเศร้าพากันล่องลักษาแดนเมืองบอนยูหิมแม่มูลแต่นั้นเป็นสุขใดเป็นอยู่เย็นต่อมาทานจังใดไปขึ้นต่อกษัตริย์ไทยสร้างคุณงามความดีจนว่ามีความชอบโปรดสถาปนาให้ยศใหญ่ของเมืองเป็นพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ให้ดังท่องเป็นเจ้าปานแต่ละแม่แต่เขายกฐานะขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาไลแต่ดนจนวันนี้ท่านเอ๋ยเฮาควรหูหากเอาคนเก่าที่มีมาควรบูชาสำนึกเลิศพระคุณเอาไว้เกิดเป็นคนอุบลใดอย่าลืมไล่ไก่ทิ้นแผ่นดินเกิดตั้งแต่เขามาสู้คืนให้คงเมืองซะแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
แล้วก็จะลืมนะครับมือแรงนะครับ หรือว่าคืนนี้นะครับ มีการแสดงกระบวนแห่เทียนภาคกลางคืนให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกนะครับ รอบสุดท้าย เริ่มเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ จับจองที่นั่งกันได้เพราะว่าหลังจากเข้าเบิ่งขบวนแห่เทียนตอนกลางเว้นเรียบร้อยแล้วนี่ประมาณจักบ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายสองนะครับเนาะอาจจะไปหากินข้าวกินน้ำรอกินอาหารแซ่บๆผู้บนเฮาจังเตรียมตนเตรียมตัวมาเอ่อนั่งจับจองอัศจรรย์ที่นั่งแล้วถาเบิ้งแห่เทียนตอนกลางคืนพอกับอาจารย์แหม่มธนิฐาคือเก่าแล้วครับทีมงานพิธีกรบ่ได้เมื่อบ้านมาสามสี่มื้อแล้วครับ <laughs> มามาอยู่พื้นที่แล้วครับมาเป็นพิธีกรหลายๆกิจกรรมครับแห่เทียนอุบลเฮาปีนี้จัดใหญ่อีหลี
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะพร้อมทั้งคณะของท่านนะคะโดยเฉพาะท่านถาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยท่านอรรถพลวรรณกิจผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านธนกรพูนเพิ่มผู้อำนวยการทททสำนักงานอุบลราชธานีนะคะและก็พร้อมทั้งท่านร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์ค่ะซึ่งได้มาดูแลแล้วก็มาให้กำลังใจสำหรับการจัดงานในครั้งนี้และจัดยิ่งใหญ่ปีนี้ให้แค่นี้ปีหน้าต้องน่าจะเมตตามากขึ้นนะคะ
เมื่อวานผมเข้าไปดูใน เขาเขาทำเป็นคลิปข่าวนะครับจากข่าวส่วนกลางขึ้นออนไลน์เขาบอกเกี่ยวกับเรื่องของงานแห่เทียนอุบลเขาเอาภาพของการจัดวันรวมเทียนเมื่อวันที่สิบเก้านะครับมาเผยแพร่แล้วก็มีพี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นเม้นเข้ามาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับอยากให้หลังจากจบงานแห่เทียนอุบลราชธานีอยากให้เอาต้นเทียนที่ได้รับรางวัลหรือว่าต้นเทียนที่เข้าร่วมประกวดนี่นะครับสัก
ครับ
สี่ห้า ต้นไปจัดแสดงที่สนามหลวงสักสัปดาห์หนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวจะได้ชมกันอย่างเรียกว่าจุใจแล้วก็อยากให้ส่งเสริมเป็น ให้ทางด้านยูเนสโกนะครับได้ยอมรับนะครับในงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีของเรานะครับ
จริงๆพ่อแม่พี่น้อง ชาวอุบลราชธานีหรือชาวอีสานนะครับที่ทำงานอยู่ในส่วนภูมิภาคอื่นก็อาจจะอยากมีโอกาสได้เข้าถึงนะครับโดยการไปเยี่ยมนะก็เป็นแนวความคิดหนึ่งนะครับที่ทางสวทครับทางหน่วยงานที่ดูแลการประชาสัมพันธ์ก็พยายามทำให้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะครับได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลนะครับและก็แชร์ต่อๆกันไปนะครับอาจารย์แบงค์ครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งทุกๆหมู่เหล่านะคะมีความภาคภูมิใจและอยากจะนำเรียนว่าจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดเดียวในภาคอีสานซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของจังหวัดที่รัฐบาลนะคะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมณวัดมหาวนารามวัดป่าใหญ่นะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องทุกทุกท่านค่ะได้มาสักการะนะคะเป็นการเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเป็นปีมหามงคลค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ถ้าเราจำได้นะครับในช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมารัฐบาลจัดงาน THACCA Splash นะครับซอฟต์พาวเวอร์ที่บริเวณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อุบลราชธานีเป็นหนึ่งเดียวของส่วนต่างจังหวัดที่ได้นำต้นเทียนพรรษา จากทางด้านอำเภอเขมราฐนะครับไปจัดแสดงและวันนี้มาแสดงในขบวนแห่เทียนให้พี่น้องประชาชนได้ชมกันด้วยนะครับ
ดังนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ณที่นี้นะคะไม่ว่าจะมาจากภาคเหนือภาคกลางภาคออกตะวันออกหรือภาคใต้นะคะท่านได้มายนเทียนอุบลนะคะท่านจะได้รับทราบว่าคนอุบลมีแต่ปราชญ์นี่คือเมืองนักปราชญ์นะคะในการรังสรรค์ต้นเทียนแต่ละต้นนะคะด้วยความวิจิตรบรรจงตระการตาแต่เราไม่ละทิ้งรากเหง้าของชาวอุบลเรายังจะมีร่องรอยและมีอัตลักษณ์นะคะและตอนนี้นะคะขบวนเทียนที่กำลังเคลื่อนเข้ามาสู่ประรำพิธีท่านประธานนะคะนั่นก็คือต้นเทียนจากวัดบูรพาซึ่งเป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ค่ะ
บ่ต้องถามนะครับว่าจักชิ้น
จักซีน
ตอบบ่ได้หรอกครับว่าไล่พิมพ์เทียนจักชิ้นครับโอ้ยเนาะพี่น้องลองคิดให้ใจเอากันแล้วกัน
ค่ะ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะคะรังสรรค์ขึ้นมาแปะประดับเพื่อให้เป็นต้นเทียนพรรษาหนึ่งปีมีหนึ่งเทือนะคะที่ช่างเทียนที่ออกไปเหตุงานมองนันมองนี่กลับมารวมตัวรวมใจกันมาเอาบุญบานเจ้าของนะคะ
นะครับ ครับ ครับ ครับและที่สำคัญที่เราได้ข้อมูลจากทางด้านทีมงานชุมชนวัดบุรพาส่งเข้ามาให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบข้อมูลนะครับเชิงลึกตรงนี้
ค่ะ
งบประมาณในการจัดสร้างต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ของชุมชนวัดบุรพาปี
เท่าไหร่คะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสามบาทครับ
เก้า
สาธุ
สาธุนี่คือบุญนะคะ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับอาคันตุกะจากหลายๆชาตินะครับที่มาเยือนชาวอุบลราชธานี
ค่ะ ค่ะซึ่งมีทั้ง
นะครับมาประจำทุกปีนะครับอาจารย์แหม่มครับ
จากประเทศจีนจากประเทศภูฏานจากประเทศอินเดีย
ครับ
จากเวียดนามจากลาวและจากกัมพูชา
At this occasion, I would like to extend our, our gratitude to our esteemed guests, honor guests, distinguished delegation from embassies from neighboring city, from India, China, Cambodia, Vietnam, Bhutan, United States of America, Japan. Thank you very much for gracing us with your presence. Thank you.